สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบสอง แม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันศุกร์ที่ สิบ มีนาคมนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งเป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองค่ะ ทางสวนของเรานะคะจะแพ็คส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะและสำหรับโปรดีๆในวันนี้นะคะ แม่ค้าจัดชุดโปรมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง สิบ ชุดด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละชุดนะคะจะมีหน้าไม้มาถึง สี่ ต้นนะคะ และหนึ่งในนั้นนะคะ แม่ค้าจัดไม้ป้ายหรือไม้ด่างเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งโปรในวันนี้นะคะ แม่ค้าจัดโปรมาให้ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าก็สามารถรับไปในราคาโปรเดียวกันได้เลยค่ะและช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ ฟังรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมรายการขายทั้ง สิบ ชุดใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง นี้กันเลยจ้า ค่ะเรามาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ แม่ค้าจัดทรัพย์เจริญมาให้หนึ่งต้นนะคะต้นที่สองนะคะ ต้นนี้นะคะน้องเป็นลูกไม้นะ ซึ่งจะออกลักษณะลูกไม้เอ่อออกโทนเปลือกๆนะคะ ทรงใบต้นนี้นะคะ สวยแล้วก็ใหญ่นะ สวยนะคะ แม่ค้าแนะนำเลยนะ ลูกค้าเลี้ยงไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้นด้านหลังนะคะ แม่ค้าจัดเจ้าพระยานาหมื่นมาให้อีกหนึ่งต้นนะคะ ส่วนต้นนี้นะแม่ค้าจัดเมืองใหม่มาด้วยนะคะ หนึ่งต้นเนาะ ทรงใบเขาจะออกลักษณะใบกลมหนานะคะ กระดูกแดงเม็ดออกลักษณะเอ่อเม็ดแดงนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเม็ดผ้าสีขาวนะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะ แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ ค่ะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะ อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะต่อกันที่ชุดที่สองนะคะ โทนสีแดงเลยนะ ชุดนี้คือบอกว่าถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะ โทนสีแดงนะคะ เป็นโทนสีที่สวยแล้วก็เด่นนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวจะแนะนำทีละต้นนะคะทรัพย์เจริญหนึ่งต้นนะคะสำหรับชุดที่สองเนาะ แล้วต้นนี้นะคะเขาจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ต้นที่สามนะคะพญานาคราชนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะ และต้นนี้นะคะเพชรมณฑลนะคะ เม็ดสีเขากำลังเริ่มขึ้นมาแล้วนะ ต้นนี้นะคะ แม่ค้าแนะนำเลยนะ เขาจะมีลักษณะทรงใบยาวใช่ไหมคะลูกค้า ถ้าท่านใดชอบฟอร์มกอนะ อ่า จับสองต้นนี้รวมกันนะคะ เห็นไหมคะว่าสวยนะคะ ลูกค้านะ จับสองต้นรวมกันเลยนะคะ จะจัดฟอร์มกอได้สวยเลยค่ะ อ่า เหมือนเราจัดต้นไม้จะเขาเรียกว่าจัดดอกไม้ในแจกันนะคะ ซึ่งเราเอาบอนสีเนาะไปจัดลงกระถางนะคะ จัดเป็นฟอร์มกอเนาะ หรือท่านใดนะคะ อยากแบบว่าเอาไว้ลุ้นเนาะ จัดทรัพย์เจริญหนึ่งต้น จับรวมกันนะคะ ต้นนี้หนึ่งต้น หรือจะเป็นเพชรมณฑลก็ได้นะ อีกหนึ่งต้นนะคะ ลูกค้าจับใส่ไปในกระถางเดียวกันเลยนะ สวยเลยค่ะ แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบแบบว่าชอบฟอร์มกอเนาะ ลองลองไป ลองไปจัดฟอร์มกอตามที่แม่ค้าแนะนำดูนะคะค่ะหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะอยู่ในชุดที่สองค่ะและชุดที่สามนะคะเป็นบอนกาบสองต้นนะคะแล้วก็ไม้ใบยาวอีกสองต้นนะคะแนะนำทีละต้นแล้วกันเนาะต้นนี้นะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะจะเป็นไม้ออกลักษณะด่างด่างและป้ายนะคะแล้วก็ต้นนี้นะพญานาคราชนะคะแล้วก็ต้นด้านหลังนะคะเป็นลูกไม้นะคะจะออกโทนสีชมพูนะคะตัวนี้ใบดกสวยนะคะลูกค้านะซึ่งเป็นลูกไม้ที่ผ่านการผ่ามาแล้วนะคะไม่ใช่ไม้เมล็ดนะจ๊ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะเจ้าพระยานาหมื่นนะคะแม่ค้าแนะนำแบบนี้นะลูกค้าคะจัดอ่าบอนสีเนาะลูกค้าชอบฟอร์มกอนะคะจัดสองต้นนะลูกค้าแม่ค้าพยายามแนะนำลูกค้าแบบนี้นะคะจะได้ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าจัดสองต้นนี้นะคะถ้ารวมกันได้สวยเลยนะอ่าลองไปลองทำกันดูนะคะแล้วก็บอนกาบนะคะถ้าแบบต้นเดียวมันดูอ่ามันเขาเรียกว่าไงดูจะ กระถางน้อยไปอะไรไปลูกค้าลองไปจับพญานาคราชเข้ากับหลวงปู่สิทธิ์นะคะอ่ะลองดูนะถ้าใครชอบนะคะก็ ลักษณะการเปลี่ยนกระถางนะคะให้ลูกค้าแบ่งดินนะคะ ให้ลูกค้าแบ่งดินออกตรงนี้นะส่วนนี้เอาออกเลยนะคะแล้วก็ส่วนนี้ก็เอาออกเลยนะคะจับสองต้นประกบกันนะคะลูกค้าก็จะได้ลักษณะออกเหมือนฟอร์มกอนะคะลูกค้านะแล้วก็สามารถขึ้นเป็นกระถางแปดได้เลยนะคะลูกค้านะแล้วก็ควรแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนนะคะให้ท่วมกระถางเลยนะคะดินเขาจะได้ชุ่มน้ำนะหลังจากอพอมาเช้าแล้วลูกค้าก็ยกออกจากกระมังน้ำที่ลูกค้าแช่ไว้นะคะแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ปกติเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่สามค่ะมาต่อกันที่ชุดที่สี่นะคะซึ่งแม่ค้าจัดสุดรักด่างขาวให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้คือสวยมากเลยนะคะเหมาะสำหรับกับการตั้งแม่มากๆเลยนะคะลูกค้านะเขาเป็นลักษณะออกทรงใบไทยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองเปมากรนะคะสีสันเหลืองตัดแดงสวยมากๆเลยนะคะลูกค้านะส่วนต้นด้านหลังนะคะเป็นลูกไม้นะคะต้นนี้นะคะออกทรงใบยาวแล้วก็เป็นใบดกด้วยนะคะลูกค้านะต้นนี้สวยค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะลูกค้าแม่ค้าเลือกให้สี่ต้นสำหรับใน อี พี ที่ห้าสิบสองนี้นะคะอยากจะให้ลูกค้าไปจับอ่าเป็นฟอร์มก้อนนะคะเหมือนจัดเราจัดแจกันนะคะซึ่งนะอย่างนี้ก็ได้นะคะสุดรักเขาเป็นอ่าสุดรักเป็นใบไทยตัวนี้เป็นใบไทยนะจับใบไทยเข้าหากันนะคะอ่าถ้าถ้าลูกค้าลองจับเป็นฟอร์มกอเห็นไหมคะเขาสวยนะแล้วก็ต้นนี้นะแม่ค้าพยายามแนะนำลูกค้าแบบนี้นะคะเราจะได้อ่ามีสีสันแล้วก็มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนั่นเองนะคะก็ต้นนี้นะคะอ่าเป็นลักษณะใบใบยาวนะโทนแดงเนาะแล้วก็ต้นนี้นะคะเศรษฐีสุพรรณเขาจะเป็นใบไทยอ่ะเป็นใบใบยาวโทษทีค่ะเป็นใบยาวออกโทนสีชมพูหวานเนาะจับสองต้นรวมกันนะคะเห็นไหมคะลูกค้าลองไปทำดูนะคะแม่ค้าแนะนำแล้วนะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะฟอร์มกำลังสวยเลยค่ะอยู่ในชุดที่สี่ค่ะต่อกันชุดที่ห้านะคะ เริ่มที่ต้นนี้นะคะ คู่นี้นะเศรษฐีพันล้านนะคะ ซึ่งเขาจะออกโทนกระดูกแดงแล้วก็พื้นออกลักษณะแดงๆนะคะต้นนี้สวยนะโทนเข้มมากๆเลยค่ะแล้วก็ต้นต่อมานะคะ เหลือง เปมากรนะคะไฟฟอร์มดกเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูทีละต้นเนาะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะโทนสีออกชมพูนะคะสวยนะคะลูกค้าแล้วก็ต้นด้านหลังนะคะเป็นศิลานักปราชญ์ซึ่งไม่ด่างนะคะแม่ค้าจัดฟอร์มกอไว้สองกระถางนะคะลูกค้าจะได้รับไปเต็มๆแบบนี้เลยนะไปจัดฟอร์มกอได้เลยนะคะแล้วก็เช่นเดิมนะคะลูกค้าลองไปจัดฟอร์มกอนะเศรษฐีพันล้านกับ เหลืองเปรมากรนะคะไม้ด่างยัดเข้าคู่กันนะสวยเลยนะคะลูกค้านะลองทำดูนะคะแม่แม่ค้าอยากจะแบบว่าส่งต่อความสุขนะคะในการเลี้ยงบอนสีให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะค่ะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่ห้าค่ะกันที่ชุดที่หกนะคะซึ่งแม่ค้าจัดไม้ป้ายมาให้หนึ่งต้นนะคะซับเจริญนะคะใบฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้ารับไปสามารถขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วนะคะแล้วก็ต้นด้านข้างนะคะมีชื่อว่าสีกาญจนานะคะจะออกโทนลักษณะแดงนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าซับเศรษฐีค่ะส่วนต้นสุดท้ายนะคะมาแก้วนะคะแม่ค้าจัดมาให้หนึ่งต้นนะสำหรับชุดนี้นะคะแม่ค้าแนะนำแบบนี้นะซับเจริญนะคะปลูกแยกหนึ่งกระถางนะส่วนสามต้นนี้นะคะลูกค้าลูกค้าจับรวมกันเลยนะเป็นฟอร์มกอนะคะแค่กระถางเดียวนะคะใส่กระถางประมาณแปดนิ้วหรือสิบนิ้วก็ได้นะคะให้ลูกค้าจับลองทำฟอร์มกอแบบนี้นะคะ อ่ะสวยนะคะลูกค้านะลองลองไปทำดูกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวย้ำกันอีกรอบนึงดีกว่าเนาะหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่หกค่ะมาต่อกันที่ชุดที่เจ็ดนะคะแม่ค้าจัดธาตุบางแก้วมาให้นะคะหนึ่งต้นนะอ่าต้นนี้ต้นโตแล้วนะคะลูกค้านะแล้วก็ต้นที่สองนะคะเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ แล้วก็ต้นด้านหลังนะคะแม่ค้าจัดเมืองใหม่มาให้อีกหนึ่งต้นนะคะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นศิลานักปราชญ์แผลงซึ่งไม่ด่างนะคะลูกค้านะแต่ว่าท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะคะต้นนี้นะกระถางนี้นะคะมีถึงสองต้นด้วยกันนะคะส่วนชุดนี้นะคะแม่นะแม่ค้าแนะนำแบบนี้นะคะสำหรับฟอร์มกอนะคะให้ลูกค้าจับธาตุบางแก้วกับศิลานักปราชญ์นะจับรวมฟอร์มกอนะคะลูกค้าอาจจะให้ดูนะแบบนี้นะคะคือสวยเลยนะคะลูกค้านะส่วนสองต้นนะคะส่วนต้นนี้นะคะลูกค้าจับแยกนะคะปลูกแยกเนาะแล้วก็ต้นนี้นะคะให้หน่อดีนะอ่า ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่แปดนะคะแม่ค้าจัดไม้ป้ายมาให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าอับซอนสวรรค์นะคะซึ่งต้นนี้นะคะลูกค้ารับไปก็สามารถเปลี่ยนขึ้นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะเพราะว่าสารอาหารในดินกระถางสีนี้นะคะใกล้หมดแล้วเนาะเพราะว่าเราปลูกมาประมาณสองเดือนหรือสามเดือนขึ้นแล้วนะคะลูกค้านะ หลังจากที่ลูกค้ารับต้นไม้นะคะพักฟื้น สองถึงสาม วันแล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะส่วนต้นนี้นะคะมีเป็นลูกไม้นะคะทรงใบแปลกนะลักษณะเขาจะออกทรงเปรอะๆนะคะโทนสีนี้สวยมากๆเลยนะโทนสีเขาจะออกคล้ายๆไม้ที่ชื่อว่าแก้วแก้วมังกรนะคะตัวนี้สวยนะคะลูกค้านะแล้วก็ต้นด้านหลังนะคะเช่นเดิมค่ะเอาใจลูกค้าที่ชอบฟอร์มกอนะคะศิลานักปราชญ์ไม่ด่างนะคะกระถางนี้มีถึงสองหรือสามต้นด้วยกันนะลูกค้านะรับไปจัดฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมนสวรรค์ค่ะแม่ค้าก็จัดมาให้อีกหนึ่งต้นนะคะหรือท่านใดอยากจะได้ฟอร์มกอใหญ่ๆเนาะลองจับศิลานักปราชญ์กับมนสวรรค์จัดฟอร์มกอนะคะลูกค้านะลูกค้าก็จะได้อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ แจกันแบบทำอ่าเขาเรียกว่าจัดแจกันธรรมชาติตั้งไว้หน้าบ้านนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะอ่าให้ลูกค้าดูนะลองไปทำดูนะคะแล้วลูกค้าจะมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีไม่มีหยุดเลยค่ะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่แปดจ้าต่อกันที่ชุดที่เก้านะคะแม่ค้าจัดไม้ป้ายเนาะต้นนี้นะคะใครๆก็รู้เนาะแม่ค้าจัดนพเก้านะคะซึ่งต้นนี้นะคะจะออกป้ายขาวป้ายเหลืองนะเป็นโทนสีที่มาครบเลยค่ะสำหรับต้นนี้นะแล้วก็ต้นด้านข้างนะคะเป็นลูกไม้นะคะทรงใบดกนะลูกค้าออกโทนสีชมพูนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเดือนมิถุนายนนะคะอยู่ในตับเดือนนั่นเองค่ะใครเกิดเดือนนี้บ้างคะไม่ควรพลาดเลยนะต้นนี้เขาจะออกลักษณะทรงใบกลมยับๆนะคะโทนสีเข้มนะสวยอีกหนึ่งต้นเลยค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะแม่ค้าจัดทรัพย์เศรษฐีมาให้อีกหนึ่งต้นนะลูกค้าลองจับนพเก้ากับทรัพย์เศรษฐีรวมกันนะคะเพราะว่าเขาไปจะออกลักษณะทรงใบยาวเนาะจัดฟอร์มกอรวมกันได้สวยเลยนะคะประมาณนี้นะคะลูกค้านะลองทำกันดูค่ะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่เก้าจ้า มาต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะเป็นชุดที่สิบนะคะซึ่งแม่ค้าจัดศิลาหุ้มทองให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้ออกลักษณะด่างนะคะลูกค้านะเป็นโทนสีที่สวยแล้วก็สามารถตั้งแม่ผสมเกสรได้สวยเลยค่ะแล้วก็ต้นต่อมานะคะแม่ค้าจัดเศรษฐีพันล้านฮับฮับให้อีกหนึ่งต้นนะคะส่วนต้นด้านหลังนะคะเป็นลูกไม้นะคะซึ่งต้นนี้นะคะเป็นทรงใบดกเลยนะลูกค้าแม่ค้าแนะนำนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะโทนสีนี้นะคะสวยมากๆค่ะนะคะต้นนี้นะอาทิตย์อุทัยนะคะโทนสีสวยอีกเช่นกันนะคะลักษณะเขาจะเป็นไม้อ่าทรงใบกาบนะคะโตมาเขาจะเป็นแข้งนะคะแล้วก็อีกเช่นเดิมนะคะชุดนี้นะแม่ค้าจัดแนะนำแบบนี้นะศิลาหุ้มทองหนึ่งต้น เศรษฐีพันล้านหนึ่งต้นแล้วก็จับตัวนี้ใส่ไปด้วยค่ะลูกค้าอ่ะใส่มุมประมาณนี้นะคะอ่ะจับฟอร์มกอเนาะลูกค้าลองดูนะคะท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะคะลองไปจับรวมกันดูนะอย่าให้ชิดกันมากนะคะเอาพอดีพอดีเนาะค่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับหน้าไม้นะคะทั้งสี่ชุดนี้ทั้งสี่ต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สิบค่ะ ค่ะแม่ค้าจัดฟอร์มกอไว้หนึ่งชุดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะไม่มีเวลาทำฟอร์มกอนั่นเองค่ะแล้วก็บางคนใจร้อนเนาะอยากจะได้ฟอร์มกอเร็วๆนะคะทางสวนเราจัดทำไว้ให้แล้วนะคะสำหรับพันดาวนะคะฟอร์มกอนะเขาจะมีประมาณสองต้นนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้ารับไปนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยนะแกะสิ่งที่ห่อหุ้มทั้งหมดออกนะคะแล้วก็ตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ ที่สิ่งสำคัญนะคะบอนสีนะคะเป็นบอนสีเขาเรียกว่าเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะเพราะว่าเขาจะ กินอาหารทางรากนะคะลูกค้านะอย่าลืมนะคะไม่ควรขาดน้ำนะถ้าลูกค้าอยากได้ชมฟอร์มกอสวยๆนะสำหรับพันดาวชุดนี้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าปรับสภาพไว้นะลูกค้าก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะไม่ต้องเข้าตู้นะฟอร์มเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะจะบอกว่าลูกค้ารับไปนะคะหากระถางสวยๆสักหนึ่งใบนะคะสวมลงไปแบบนี้เลยอันนี้จะเล็กลงไปนิดนึงนะคะสวมลงไปแบบนี้เลยนะคะลูกค้านะอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนดินนะคะให้เขาอยู่ในกระถางปกตินี้แล้วค่ะแล้วก็หากระถางที่ใหญ่หน่อยเนาะเพื่อคลุมกระถางตรงนี้นะคะอ่ะสวยไหมคะเห็นไหมคะว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อ่าใช้มุมกล้องบางนิดนึงเห็นไหมคะเขาอยู่ในกระถางสีสันสวยๆก็แบบว่าโอ้โหสวยสวยมากเลยนะมากันที่ราคากันบ้างเนาะสำหรับพันดาวนะคะฟอร์มกอสวยๆโตๆแบบนี้เลยนะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะขอค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะส่วนลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะแม่ค้าขอค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทนะคะย้ำกันอีกรอบหนึ่งเนาะไม้ฟอร์มกอพันดาวนะคะลูกค้าพร้อมโอนสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะส่วนลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะสามร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งค่ะซึ่งบอกว่าฟอร์มนี้ก็ใหญ่โตไม่แพ้กันเลยนะคะฟอร์มโตแข็งแรงแล้วนะคะลูกค้านะแม่ค้าอ่ะเนี่ยรากเขาเริ่มเริ่มมาละเห็นไหมคะว่ารากขาวๆนี่ขาวๆนี่คือรากเขานะคะเริ่มอ่าเดินลง กระถางแล้วนะคะนั่นคือเขาแข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะขนส่งได้นะคะซึ่ง เดี๋ยวแม่ค้าจะแพ็คลงกล่องให้เหมือนเดิมนะจะพยายาม save ให้ดีที่สุดนะคะจะให้เขาอ่าเขาเรียกว่าได้รับความกระทบกระเทือนระหว่างการขนส่งให้น้อยที่สุดค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบฟอร์มก่อนนะฝากไว้ด้วยค่ะพันดาวนะคะสามารถสั่งออเดอร์มาได้เลยนะคะเพราะว่าอ่าแม่ค้าทำจำนวนไว้ประมาณสิบหรือยี่สิบกระถางนะคะไม่ต้องกลัวหมดเลยนะคะสำหรับท่านใดเนาะที่อยากอ่ะ ได้ไม้ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้ไปตั้งมุมหน้าบ้านมุมร้านกาแฟร้านอาหารนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ ห้าสิบสอง นี้ทั้ง สิบ ชุดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถูกใจลูกค้าหรือเปล่านะคะ แต่ละชุดนะคะ แม่ค้าจะจัดไม้ป้ายหรือไม้ด่างมาให้หนึ่งชุดละค่ะแล้วก็จะมีลูกไม้เนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าจะแนะนำวิธีจัดฟอร์มกอสวยๆนะคะ เหมือนเราจัดแจกันไว้โชว์ไว้หน้าบ้านนั่นเองค่ะ และโปรดีๆในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถรับไปในราคาเดียวกันได้ที่ โปร สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่ง อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านจ้า โปรนี้นะคะ แม่ค้าจะบอกว่าไม่มีจัดสำรองนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ชุดนี้บอกเลยโปรดีไม่ควรพลาดค่ะ ท้ายคลิปนะคะ อีกเช่นเดิมนะคะ แม่ค้าฝากดินผสมใบก้ามปูเพื่อปลูกบอนสีบดหยาบพร้อมใช้งานไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นดินธรรมชาตินะคะ ทางสวนเราทำเองใช้เองนะคะ ลูกค้ามีข้อสงสัยอย่างไรนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเบอร์โทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์นะคะ ลูกค้านะ แม่ค้าทำเป็นแบบทดลองมาให้ลูกค้าสามไซส์เลยนะคะสำหรับ ช่วงนี้นะ สองจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาทรวมส่งค่ะ แล้วก็ สี่จุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ ท่านใดที่ต้องการเยอะเนาะ แม่ค้าจัด มาให้อีกหนึ่งไซส์นะคะ เก้าจุดห้า กิโลกรัม สามร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ แม่ค้าจะจัดใส่ลงถุงนะคะ แล้วก็แพ็คลงกล่องให้ลูกค้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านใดที่หาดินปลูกบอนสีไม่ได้นะคะ ทางสวนเรามีมาแบ่งจำหน่ายให้ลูกค้าด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ